เขามันจะหมดเวลาก่อนเล่น
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เจ้า ถ้าดูนี่นะ
อุ้ยมีกล่อง อันนี้เราต้องวิ่งหนีตัวอะไรคะลูกจ๋า
ตีตัวนั้นน่ะ
ตัวสีน้ำเงินเหรอ
ใช่แล้วมันมีตัวอื่นด้วย
หรออ๋อนี่ไงนี่เมื่อกี้เจอแบบอ๋อเราต้องใช้กล่องซ่อนเหรอ
ใช่ถ้าเราเห็นมันต้องใช้ของชอด
โอเคเราถึงจะรอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราถึงจะรอดเนาะ เดี๋ยวอันนี้ซัมเมอร์เล่นให้พ่อเลยโอเคไหม
อือฮึ
อันนี้รอเพื่อนเข้ามาให้มันถึง14คนใช่ไหม นี่ไง9คนแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน10แล้ว
เล่นนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเจ็บ
เหรอไปยังไงไปแล้ว เราไปยังไงอ่ะ
แม่ต้องรอก่อน ต้องรอก่อน
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ รักษาความปลอดภัย เขามาพังกรงตรงเนี้ย
แม่เขาจะตัด
เนี่ยตาคนนี้มาตัด อะไรนะคุณมาทำอะไรที่นี่เขาบอก คุณพูดว่า ฉันจะเป็นเพียงแค่จินตนาการของคุณ เดี๋ยวก่อน เอามันทำไมเป็นตัวเป็นแบบเนี้ย ทำไมทุกคนช่วย หาไฟ เราต้องช่วยเขาหาไฟ อะไรเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เขานี่คนนี้มันจะ กดปุ่ม
อ๋อเอ้ยนี่ไง
เนี่ยอันนี้แหละ
ว้าวนี่เขาปล่อยตัวนี้ใช่ไหม ปล่อยตัวนี้ไม่จัดการเราอ่ะ ไปกัน อ๋อนี่คือหมอบใช่ไหม อันนี้มีกล่อง อ๋อโอเค
ถ้าเราเจอตัวนั้นเราก็ใช้กล่อง
โอเคโอเค เดี๋ยวเราสลับกันเล่นก็ได้นะ โอเคไหมนะ
อือฮะ
นี่
หนูเคยเล่นอยู่
หรอ นี่ไง โอเคเพื่อนได้แล้ว อ๋อ อุ้ยสวย เฮ้ยตัวนี้สวย อ๋อ
เราไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้อ่ะมันต้องตรงไหนเฮ้ย คนขี่รถอ่ะ ลองดู แต่ เฮ้ยรถเทงเลย เออ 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 เย่ เฮ้ยใครถูกพบแล้วอ่ะใครโดนจับ เฮ้ยอ๋อ เราจะออกโอเคออกก่อน เราต้องไปหาต่อ เราต้องไปหาช่วยเพื่อนก่อน เราออกทางไหนออกทางนี้ ไปยังไงอ่ะ นี่ไง ไปกัน เฮ้ย ไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยนี่ไง เจอตัวนี้ใช่ไหม ตัวสีเขียวอ่ะ
ตอนนี้มันทำร้าย
ทำร้ายเราใช่ไหม มันมองไม่เห็นเรานะมันยืนทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย ไปกันดีกว่า มองไม่เห็นเราเฉย เฮ้ยใช่ไหมนี่ไม่ใช่เนาะ
มันเข้าไปไม่ได้ถ้าไม่ตัวนี้แสดงว่าเข้าไม่ได้
เออ เข้าไปยังไงอ่ะอันนี้ไงเฮ้ยนี่เจอแล้วเราเจอแล้ว เฮ้ยเพื่อน เพื่อนทำไมซ่อนดีจังเลยเนี่ย ทำไมกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย แล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะ เนี่ยแล้วเราต้องเอาอันนี้ไปตรงไหนอ่ะ อืม ไฟฟ้า ไฟฟ้า เลือกเป็นยังไง เฮ้ย ซ่อน อ้าว
ไม่ มันอยากให้มันเห็นอ่ะ
เหรอ
อยากให้มันเห็น ถ้าเห็น ถ้ามันเห็นอ่ะแล้วเราชอบตอนที่มันเห็นอ่ะมัน ก็ตาย
อ๋อโอ้พ่อไม่รู้จักไง เรียบร้อยเลยใช่ไหม
มันให้ดูเพื่อน
อ๋อนี่ก็เราก็ดูเพื่อนใช่ไหมถ้างั้นเราดูเพื่อนไปกันดีกว่าเนาะ
อือฮึ
อันนี้เราก็สลับดู เดี๋ยวให้เพื่อนเสร็จไงให้เพื่อน แล้วเพื่อนจะ
เพื่อนคนในช่องดีมาก
ใช่ อ๋อเราต้องดูเพื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหม อืม พ่อไม่รู้ไงเมื่อกี้พ่อนึกว่ามันจะซ่อนแล้วไอ้นั่นน่ะ ก็จะรอดไง ก็คืออย่าให้ตัวนั้นมันเห็นเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเราขยับมันก็จะทำร้ายเหมือนเดิม
อ๋อโอเค ถ้ามันขยับไปมันก็จะทำร้ายเราเหมือนเดิม ดูซิเพื่อนจะพบหลอดไฟไหม เหลืออีกแค่3อันน่ะ ไปเลื่อนดูเพื่อนคนอื่นดิ นี่คนนี้อยู่ที่นี่ ดูเพื่อนพื้นที่ให้เพื่อนซ่อน นี่สไลเดอร์นั่นน่ะใช่ไหม เฮ้ย ระวังนะเพื่อนระวังด้วย
อ๋ออันนี้ แค่เขาหยุด
เออ จะมาเล่นไหมล่ะ
ไม่เล่น
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเรารอดูแป๊บนึงเนาะ ถ้างั้นไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ไงเพื่อนซ่อนแล้ว
เขาไม่เห็นด้วย
อืม
เขาไม่เห็น
ใช่
ถ้าลงข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงเพื่อนเจอเพื่อนคนเจอแล้ว นี่เพื่อนคนที่เจอแล้วจะทำไงอ่ะ ซ่อนซ่อน เขาเห็นมองเห็นแล้วนะเมื่อกี้ระวังเพื่อน เอ้ย ยังรอดยังรอด อยู่คนนี้สิ ดูสิ เฮ้ย ต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ยนี่ไง อ๋อเหลืออีกหนึ่งดวงนี่ไง ชนะแล้ว อ๋อแล้วถ้าเราเก็บหลอดไฟครบมันก็จะส่องขึ้นข้างบน นี่ไง
แต่เราเก็บได้อันหนึ่ง
นี่ไงโอ้ อันนี้คือเราผ่านแล้ว นี่ไง นี่ มาที่นี่เป็นความผิดพลาด เขาต้องหาวิธีที่รวดเร็ว โอ้สุดยอดนะ ก็สนุกอยู่นะใช่ไหม โอเค อะไรอะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
อ๋อตอนไหนจะชาร์จให้หนูเนี่ย
อ๋อนี่ไง นี่ไง อันนี้เรา
ตอนไหนจะชาร์จให้หนูเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนไหนจะชาร์จให้หนู
เออเดี๋ยวพ่อจะชาร์จให้นี่เนี่ยพ่อจะจบแล้วเนี่ยพ่อก็จะไปจบแล้ว โอเค ไว้เจอกันแมปต่อไปเนาะ สำหรับแบบนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า